Welcome BACK to Channel สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PW Doser Thailand วันนี้เรามีรถ SUV ขนาดกลางที่ถือว่าเป็นตำนานในวงการรถครอบครัวระดับโลกมารีวิวกันแบบเต็มๆกับ Toyota Highlander 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ และต้องบอกเลยว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงที่หลายคนรอคอยทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่จัดเต็มกว่าเดิม Toyota Highlander รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาให้มีความหรูหรามากขึ้นดูทันสมัย และสปอร์ตมากกว่าเดิมทันทีที่มองครั้งแรกกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ ที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบทำให้ภาพรวมของด้านหน้ารถดูดุดัน และพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน เส้นสายตัวถังถูกปรับให้มีความโค้งมนและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV ครอบครัวที่มีความมั่นคงและแข็งแรง เมื่อมองด้านข้างโตโยต้าก็ใส่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ที่ดูหรูหรา แต่ยังคงความสปอร์ตเส้นคาดข้างตัวรถถูกออกแบบ ให้รับกับแนวหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยทำให้รถดูปราดเปรียวขึ้นแม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่ แต่ก็ดูไม่เทอะทะแถม ยังมีการปรับปรุงค่าอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้นลดแรงต้านลม ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม มาดูภายในกันบ้าง Highlander 2026 ยกระดับความหรูหราแบบเต็มขั้นเบาะหนังพรีเมียมที่ออกแบบใหม่ ให้โอบกระชับ และนั่งสบายมากขึ้นสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสารแผงคอนโซลถูกออกแบบใหม่หมด ใช้วัสดุที่ดูพรีเมียมทั้งแบบ soft touch และลายไม้ผสมกับวัสดุเมทัลลิกหน้าจอกลางอินโฟเทนขนาดใหญ่กว่าเดิม ถึง 14 นิ้ว รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบนำทางและฟีเจอร์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อีกหนึ่งไฮไลท์คือระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าถ้าใครชอบฟังเพลง หรือดูหนังระหว่างเดินทางจะต้องถูกใจแน่นอน นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบ4โซน ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามใจผู้โดยสารแต่ละแถว พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 7-8 ที่นั่งตามรุ่นที่เลือกเบาะแถว 3 ยังคงนั่งได้จริงเหมาะกับครอบครัวใหญ่ หรือใครที่ต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระก็สามารถพับเบาะแถว 3 และแถว 2 ลงได้แบบราบเรียบทำให้ได้พื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ เหมาะกับการเดินทางไกลหรือทริปท่องเที่ยว ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Highlander 2026 มาพร้อมกับแพ็กเกจ Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ล่าสุดมีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตารวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ทำให้การจอดรถง่ายขึ้นมาก พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Highlander 2026 ใช้ขุมพลังใหม่ ที่ผสมผสาน ทั้งความแรงและความประหยัดมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2 4 ลิตรที่ให้กำลังมากกว่าเดิม และเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด เหมาะกับผู้ใช้ในเมืองไทยที่อยากได้ SUV ใหญ่ แต่ไม่อยากเปลืองน้ำมันเกินไประบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน4ล้อ AWD ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ควบคุมได้มั่นใจมากขึ้นทั้งบนถนนดำและเส้นทางทุรกันดาร ช่วงล่างก็ถูกปรับจูนมาใหม่ ให้มีทั้งความนุ่มนวลสำหรับการเดินทางในเมือง และความมั่นคงในการขับทางไกล หรือบนความเร็วสูง พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้น ขับสนุกขึ้น แต่ยังคงความสบายในการควบคุม ในส่วนของราคาโตโยต้ายังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการสำหรับตลาดประเทศไทย แต่คาดการณ์ว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.9 ล้านบาท